หน้ากองพันทหารบอกนะหรือยกมุมหนึ่งกล่าวมาถึงทหารเอก งามเสกสรร มีบุตรรักควันกลานะหรือชื่อสายันแม่เจ้านั้นคัทลียา ต้องมาลาพ่อไป ต้องสมสารแต่งงานครั้งที่สองกับนวลน้องเอินเดอสตา แต่เธอมาพุงยา รักสามสาวก็ต้องพรากนะหรือจากกันไปกูแต่งไม่กับปวลี อ๋อนะหรืออยู่กันได้แค่4 คืน น้องใบเตยทำพอได้มันไม่ไล่มากูชวนซุปตาพาพล นะหรือมานอนคมคืน จะขนูพอรู้ข้าวเศร้าทั้งคืนยามดึกดื่นหอบผ้าพวย ไม้กูย้วยถึงที่นอนรุ่งเช้าเห็นสายันนำปนา อ๋อหน่อยนะนำปนา สวัสดีครับพ่อสวัสดี ว่าไงนะ สายัน ลูกรักของพ่อ ทำไมมึงทำหน้าตาอย่างนั้นมาพ่อครับพ่อทำไม พ่อรู้หรือเปล่าว่าวันนี้มันเป็นวันอะไร ผมเป็นวันเสาร์สิมึงไม่รู้เหรอ ผมรู้ครับพ่อ แต่วันนี้มันตรงกับวันที่เท่าไหร่ ก็วันที่1 เมษายนไง วันนี้มันเป็นวันสำคัญอะไรพ่อก็รู้ดี เพราะพ่อเป็นถึงผู้พัน วันที่เขาคัดเลือกทหารไงพ่ออ้าวแล้วทำไม ผมไม่อยากติดทหารน่ะ วันนี้ผมนำความเรื่องนี้มาพูดกับพ่อพ่อยัดให้ผมได้หรือเปล่า ยศตำแหน่งของพ่อพ่อทำให้ผมได้อยู่แล้วผมไม่อยากเป็นทหารนะพ่อผมไม่อยากไปตายที่3 จังหวัดชายแดน ผมไม่อยากเป็นศพพ่อผมอยากเป็นนักเลงหัวไม้อย่างนี้ดีที่สุดแล้ว ได้หรือไม่พ่อ โธ่ไอ้ สายันเอ้ย มึงเนี่ยเป็นถึงลูกผู้พันแต่ทำชื่อเสียเรื่อง มึงจะเป็นไม่เป็นทหารอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้มึงก็ต้องไป เข้าใจไหม มึงต้องไปนั่งนะ รอเวลาให้เขาเรียกชื่อ กูทำได้ทุกอย่างให้มึงไม่ติดแต่มึงต้องไปถ้าไม่นั้น ชื่อเสียถึงพ่อกูอาจจะถูก ทำโทษ ลดเงินเดือน หรือจะอาจจะปลดตำแหน่งไปเลยก็ได้ แต่ยังไงวันนี้มึงต้องไปผมไม่อยากไปพ่อมึงต้องไป มึงไม่ไปไม่ได้ พ่อก็รู้ดีแต่ผมติดทหารแล้วก็ พึ่ง เธอกำลังจีบอยู่กับไอ้ยอดรัก อีพึ่งไหนวะ พึ่งลูกของยายหลิวอะ พึ่งเธอเป็นลูกของยายหลิว อ๋อ ลูกยายหลิวกับตาสอนเพชรอะไรถูกต้องพ่อ ผมชอบพึ่งเหลือเกิน แต่มันมีมารหัวใจคือไอ้ยอดรัก วันนี้มัน จีบพึ่งไปเสร็จแล้วพ่อ แต่ยังไงก็แล้วแต่กูไม่อยากจะรู้เรื่องเด็กๆแต่วันนี้มึงต้องไปที่หน้าอำเภอไปเลือกทหารโหพ่อมึงอยากให้พวกสมุน พวกจ่าพวกนั้นเขาจะดูกูยังไงวะ ว่าทำไมลูกผู้พันไม่มาเลือกทหารยังไงมึงก็ต้องไปผมไม่ไปก็พ่อ วันนี้ผมอยากจะไปบ้านของพึ่งเพื่อจะไปจีบเธอไอ้รู้แล้วรู้รอด ผมอายมาตั้งนานแต่ครั้งนี้ผมไม่อายแล้วผมมีมารหัวใจอยากเป็นไอ้ยอดรัก <laughs> ยังไงใช่ไหมทองเราต้อง จีบพึ่งให้ได้อะไรครับก็ว่าคารมมันเป็นต่อ ไข่ล่อเป็นรอง ไอ้ตองไอ้ปวดเรือมก็ดึง ก็ว่าคารมเป็นต่อรูปรอเป็นรองแต่ลูกทรงเราได้เปรียบ พอเสียงเงียบขาย พอเสียงเงียบตายองคนขายองได้ตังค์ ยังไปได้รู้ว่าเพื่อน <laughs> ซาใจมันแล้วไรติด เคยว่าเสียงใกล้ปลื้มจ้ะ <laughs> เด็กนกวีดไปว่าเพื่อนเลย <laughs> บาไปหน้าไอ้พี่นี้ เจมรู้เรื่องไอ้เต็ด กูว่าไปซื้อยาพารากูเจ็บควัน กูว่ามือนี่กำไปหน้าซ่องบาทซื้อยาพารามือนู่กำไปบาทซื้อลูกอมพล เดินไปว่างทางหยัดผมก็กันเคยก็ตั้งมารวมมือเดียวกันลบมาท่ามเราไม่รู้ตั้งในเสือไรแล้วบาไปหน้าบายเต็ด <laughs> เจอไม่จูกไอ้ ร้อยนะตัวก็นามาอันนะ ทุกมาแต่สุรัตน์พี่น้องเลยแต่ละคน ตีหัวดังว่าเพื่อนนั้นเคยนั่งปวดเพชรนั่งปวดเพชร เล่นดีนั่งปวดเพชร อันอยู่ปนนัน อยู่โลกันมัน นั่งนู่เพียวกันอ๋อนั่งนู่เพียว อยู่ปนนันเมียเป็นร้อย นั่งนู่เพียวกัน ที่ออกหรือซี่ไพรส่วนเรียกว่าขามัน เมียเป็นร้อย แต่ว่าผัวเป็นพันอ๋อ เสียไอ้เม็ดธรรมดานั้น ไอ้ทองมึงคิดอย่างไรบ้างเรื่องนี้นะ เราจะต้องเอาพึ่งมาเป็นคู่ครองได้ ตันเอาน้องพึ่งไปเลยนะผมไม่ได้ว่าไรผมก็ไปจีบน้องยุ้ยอยู่กัน ยุยยันว่าเมียพูดเมียพูดกับเรื่องไอ้แก กูจีบเพอก็ไม่จีบเมียเผื่อนไอ้ตองนี่กูไม่ได้สนใจคำนั้นโชว์ซ่อนกูเลวว่าจีบแม่ไม้กับจีบเมียเผื่อนจีบเมียเผื่อนดีว่าเพื่อ จีบแม่ไม้มึงคิดแล่โซ่โทจีบกำนั่นจีบโอ้ปอโปโรจีบ มึงคิดแล่โบรถเครื่องรับจ้างจีบโบตัดยางจีบโบตุกไม้ยางจีบ มารูปืนกี่บอกนู่นเล่งมาถีหัวกูแต่ถ้าจีบเมียเพื่อนไอ้แกระวังแต่ปืนพั่วมันบอกเดียวนี่อ๋อ ไอ้ทองชัดเจนกันทราบหมดแล้วเนอะไม่ใช่ปัญหา <laughs> ร้อยว่าจอ <laughs> ไม่ความวันนี้ไปกันเลยไปเลือกทหารแต่กูไม่อยากติดเลย ท่านผู้พันครับ ทำไมทอง ผมไม่ใจยังเบี้ยนี่ครับแต่ว่าท่านจะได้ผมตีผมไม่อยากเป็นทหารเลย นะครับนะผมอยากเป็นวัยรุ่นต่อ ลากเราอะไรแล้ว โยปนีจีบครูไอ้ทอง ไก่ก็ไอ้ทอง เพื่อก็ ว่าจีบครู ครูขับรถผ่านหน้าบ้านเราไอ้ทองขับรถตาม ไปตึกก็รัวพักเดียวไว้คุณครูครับคุณครูเพื่อนเต้นมา ครูว่าครับคุณค่ะ พอเลี้ยวกลับพระดังพลึง เพื่อของกูก็ใจขึ้นตีกัน ไปต้องจบครู <laughs> กูเรียกอะไรปลีนี่กูเก๊กพงขึ้นคอยเห็นมาเจนัน ชาติไอ้เต็ดมึงไม่ได้เรื่องเลยตั้งแต่มายวบนั่งเคยหน่วยไอ้โต้ไม่ได้ออกเลย มันก็หน่อยใจมันเหมือน เพื่อคืนนี้จะมึงได้ออกแล้ว ไอ้นายนั่งบังคับ <coughs> กูเล่นไอ้โต้ไม่ได้ส่งมุกได้เลย <coughs> กูเล่ได้อ้วกไอ้อ้วกมึงไม่ใช่นั่นโตกับปลาโลเป็นโลกัน กับข้าวกินดีไหมเต็ดกินดี <coughs> หมูขวดตัว <coughs> หมูคั่วเกลือหมูผัดเคย โรยโรยนั่น เคยเจียวกินโรยไหมโรย <coughs> เคยเจียวกินโรยกินโรยอันนี้กินตึงติดเลย กินตึงติดใจไม่ติดปากนี่ กลืนไม่ลง เขาอีเกลียดนะมัน <coughs> ต้องเอาก้าวตาช่างกันเลย <coughs> บ้าไปเรื่องมัน กลับอะไรอ่ะเอานึกว่าเยียก <laughs> บ้ หมดกูด่านนันที ยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องเอาผึ้งมาเป็นเมียเราให้ได้ ไอ้ยอดรักมันแย่งซีนเรา พ่อครับ วันนี้ผม ไปด้วย เพื่อไปเลือกทหาร วันนี้ไอ้ยอดรักมันก็ไปเลือกทหารเหมือนกันไอ้นุ้ยไอ้เท่งด้วยทอง ไปโอ้ก็ได้สิ้นฤทธิ์แต่เดียวใจ
ไปโอ้กันได้สิ้นฤทธิ์เลย
เออ
ไปโอ้ไอ้เจ้าเลย
เออ
โอ้เลยอ้า กูยอมโอ้ไว้ก่อน
อ๋อ บ้านไอ้พี่นี่กูเล่ อันนอนนอนเลยคืนยกขึ้น จีกกางเกงในกูกินพล เคยไอ้เต็ด เพื่อ
กูควันมากินอยู่จี
แล้วกางเกงในกูเหมือนกันเพื่อกับโรตี <laughs> มันใช่ไข่เหมือนกันอ๋อ อันของมึงกางเกงในไม่บายต้องโตกับกล้องกูไม่เรียกว่านอนนอนคืนก้นยกขึ้นชีกวันกู เพื่อ
กูควันมากินเรียน
<laughs> กูเบนยุ่มเรื่องแล้วในเรียนยกขึ้นเล่นพอล <laughs> อย่าไม่เล่นกำเบถึงขี้แล้ว บ้าไงแต่สุนมัน <laughs> นุกไปอ่ะ กูมีมุกไม่มานำใช่เลยจอกเดี๋ยวกูเล่นมึงหัวแกตายเลย หัวแกตายเลย ดังเป็นกับหัวมุกนี่ไม่เคยได้ยิน มุกอะไรกูตีกูมึงว่ากูตีกูตีมึง กูว่านับได้กัน1 ถึง 10จะทำอะไรกินว่าเป็นกรรมการมวยล็อกมา ไม่ล็อก กูชอบตรงไม่ล็อกอันนะ <laughs> กูว่าไม่ตันเลยก้องน้ำมนต์ใบจากอยู่ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้พอ ผมเดินทางไปที่หน้าอำเภอด้วยนะ วันนี้เราไปดูไอ้ยอดรักมันติดทหาร เราทำใบแดงไปเยอะๆดีไหมพ่อบ้าเหรอ เขาทำตามที่ทางการเขาส่งมาให้ ยังไงมึงก็อย่าลีลา ต้องไปลงทะเบียนให้ทันนี่ใกล้จะ8 โมงเช้าแล้วนะพ่อไปก่อนแล้วที่หน้าอำเภอพ่อไปแล้ว <laughs> ยังไงก็แล้วแต่เถอะ วันนี้เราเดินทางไปด้วยนะเราเดินทางไปด้วย เราไม่ติดแน่นอนเป็นถึงลูกผู้พันพวกมึงก็ไม่ต้องติดหรอก ไอ้แต่มึงเลือกไม่เป็นนี้อายุยังไม่ถึงครับ <laughs> ไปเล่ได้ <laughs> ไปเล่ต่อเช้า ต่อเดียวเนี่ยต่อเช้านะ ไปกันต่อเดียวใจ กูนำหน้าไปก่อนอย่าไปดูหน้ายอดรักเวลามันได้ใบแดงแล้ว <laughs> มันจะอยู่ยังไงตามกูมา ไปแล้ว กูไปพัง <laughs> ไปแกมึงกับกูเดินต่างพือกันถือว่าไอ้รู้พบแม่ไม้มึงไม่นะ ได้แม่ไม้สักคนเดียวใจ แม่ไม้สักคนนะ ไปนั่งร้านอาหารว่าไปไปนั่งร้านอาหารปรักต่อเดียว ไม่ได้เรียกชื่อกันไอ้ไปเราไปตามดีว่าเที่ยวนี้นะว่ามีคนช่วยอยู่ติดเล่นะไปเราไปพอดีพบแม่ไม้ในหมู่บ้านนี้สักคน เราก็ตามปานี่ว่ายังเคยอยู่ว่ามั่ง แม่ไม้ มาเดินเพอกันนั้นมาเดินมา นางร้านคาราโอเกะร้านไหนเดียวต้องร้านนี้ว่าคอยเว็บวับเว็บวับช่วยดีทองพรือซ่านพระภูมิฮอฟ ปิดร้านเว้ย ร้านนี้แหละแกมา เอ้ย โอ้ร้านนี้ชัดเจนนะ รู้ยังเคยอยู่มั่ง เรียกมาจากคุณ ไม่ทราบว่ามีเด็กเสิร์ฟหรือเปล่า เด็กเสิร์ฟมานี่จากคนสิ มารู้ทุกโอเคแล้ว อยู่ห้ามเว้ย สวัสดีครับ
สวัสดีเลยค่ะเลยค่ะเลยค่ะ
เข็นใจไปเลยกูได้ยินเสียง
ไม่ทราบว่าพี่กินไรดีค่ะ
นี่ร้านอาหารติดทะเล
ค่ะร้านอาหารติดทะเล ข้างล่างติดภูเขา
แล้วร้านติดไรอะน้อง
ติดธกสค่ะ
นาค่ายได้นานก็เลยกูว่า มีอะไรกินมั่งอะน้องเมนูแนะนำ
มีตั้งเพลเลยค่ะไม่ว่าตอนนี้กินอะไรไม่ว่าจะเป็นมีนมจีนมีข้าวยำมีเปล่าคั่วมีแกงเดือวัวมีคั่วปลาไหลมีไก่ผัดเผ็ดเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขวางไม่ทันเลยตัวกระดอกเซลนี่ โอ้ยังตั้งเพนี่น้องนะ
ค่ะอาหารป่าก็มีค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูป่าอะไรก็แล้วแต่นะคะโรคจงเล่นอูบองแล้วอูเลื่อมปากเป็ดอย่างตั้งเพค่ะ
ของป่ายังตั้งเพ
ค่ะไม่ว่าเป็นผัดเผ็ด หมายลุ่มโพ หรือว่าเป็น ต้มยำแกงหมายซักนะคะยังตั้งเพ
เอาผัดเผ็ดเครื่องเลื่อยมาสักจานกันน้องนะ น้อยๆกับน้อยๆแล้ว <coughs> บาเม็ดถูกรูปกูแล้ว จำจริงจำไอ้เกลกู <laughs> ไม่ได้ว่าไรที อยู่งามเบ้อ
ค่ะ
นี่บ่าวช่วงไปได้แล้ว อาจารย์ มาแล้วพี่นี่
ไม่จะว่าเอาอะไรดีคะ
ไม่เอาไรเราจะไม่ทราบว่าผีนี่จีบน้องได้หรือเปล่า
ฮะ
ผีจีบน้องได้หรือเปล่า
กูเลยบอกตรงจริงๆว่า
ไม่ทราบว่าน้องนี่มีแควนแล้วยัง
ยังไม่มีเลยค่ะตั้งแต่เลิกกับพวกนี้ ฉันไม่เคยชอบใครเลยค่ะนกอยากตื่น
ไอ้เหี้ย ไอ้เกมแล้วจำเหลือกับพวกเจ้าได้แล้วไม่เคยชอบเคยเพิ่งมาชอบกู ไม่ทราบว่าน้องเหลือกับพวกนั่นแหละไหมอะน้อง
เด็กวันเย็นนี่ค่ะ
อ๋อ มันก็จนจังโอ้แล้วจัง <laughs> ไม่ทราบว่าผีจีบได้
จีบได้ค่ะ
น้องมาคบกับผีนี่ ถือว่า นะผีจะจีบไอ้ชัดเจนแต่เดี๋ยวใจ
ค่ะ
พี่ไม่ใช่โค้ก พี่ไม่ใช่เป๊ปซี่
พี่เป็นอะไรคะ
พี่จะเป็นเบอร์ดี้
ทำไมอ่ะ
หนึ่งเดียวในใจเธอไงว้าวได้กูต่อเดียวใจ อยู่เมืองนอกพี่จะซื้อของไปเอาใจแต่ตอนนี้อยู่เมืองไทยเอาไปแค่ I love you ว้าวได้กูต่อเดียว ไอ้คำแรกให้เธอเป็นเจ้าของว้าว อยู่คำสองให้เธอเป็นของขวัญว้าว love คำสามให้เธอเป็นรางวัล I love you รวมกันฉันรักเธอว้าวได้กูต่อเดียว ไม่ทราบว่าน้องลองนับ1 ถึง 5สิ1 2 3 4 5ครบยังครบแล้วครบแล้วอย่าเลิกนะ ได้กูต่อเดียวเจ้ย พี่ลองนับ1 ถึงล้านสินับทำไมอย่านับ1 ถึงล้านนับแล้วไม่ครบนั่นสินับทำไมอ่ะนับแล้วก็ไม่ครบไอ้ยาหลุดหลบหมด ไอ้ยาอยู่ห้ามจริง <coughs> อยู่งามอยู่แล้ว เล่นกลางข้าวน้อย พี่ชื่ออะไรอะครับพี่ชื่อประสบครับ นามสกุลนะอุบัติเหตุนะ คนหลังนู้นชื่อปลือพี่ชื่อไตเต็กตึงครับ เดี๋ยวกูเก็บเองชอบไอ้ปลีดนี่ไม่ใช่นั่น ชัดอยู่เลย <laughs> บ่าวทองจิ๊บไอ้เจ้านี่ <laughs> มาหัวไอ้ปลีด มึงมามีวันได้กู <laughs> บ่าวทองก็อยู่มันเก้ <laughs> อีนี่ก็อยู่มันจง <laughs> โหลเกิดมามารู้เป็นอะไรไหม <laughs> แลมาแลประเด มาแลเก้นายกับจง แลละมาแลประเดะ มาเลเกได้กับจง เคละมันอยู่ในคลองจงก็มันอยู่บนบก นายกันละคงมีลูกเราก็เคได้กับจงเอ้ยองจังเลย แลมาเลตาเดว่ากูเหมือนเคว่าน้องก็เหมือนจง ตัวเองละคิดว่ามึงงามโยใครพระนามละจะมาเทียบห้อง ภาพน้ำต้องได้กับจงภาพน้ำต้องได้กับจงตกลงตกลงละโอเคโอเค <laughs> โอ้ตีที่พี่น้อง <laughs> เอ้าซอยไอ้เก้ไม่ได้กับจงแหม่มจะแทงตาย โอ้พอได้ยามชีดน้ำหอม โอ้นาหรือพร้อมเดินนะ พอในยามชีดน้ำหอมนะหรือพร้อมเดินหน้าเสกแปลงทามันแน่ดี ยืนวิว เดินลอดหลัดตัดสนามด้วยความชัวไปยืนอ้วพวกใบแดง แล้วกูหัวสุดแรงลม ส่วนทองนายกับผากายไม่รอท่า เอ็นแม่คากวักมือให้กูไปซื้อดมอ๋อมึงอย่ายุ่งแล้วตา พอได้ยามชวนเพื่อนรักนะหรือเดินตากลมอจะยกเอวกลมพึ่งซา เธอนอนคลาวบนที่นอน โอจะยกเอวกลมพึ่งซา ควันเธอนอนคลาวบนที่นอน